สวัสดีครับผมพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้วันที่ สิบเอ็ด นะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้อง เอามื้อนี้เปลี่ยนโคกมานะครับ มาเขาขาดพี่น้อง นะครับจังไดก็ตามรุ่นตามเบิ่งนำกันนี้คือเก่านะครับบรรยากาศดี นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมีหมอกนำ นะครับหมอกฝนยามมื้อเช้าพี่น้อง ไปนะครับเป็น เห็ดก่อ เห็ดก่อเห็ดไอ้หน้าขาวนะครับอีกคือเก่าพี่น้อง นะครับตามลุยนำกัน นะครับ พ้อเห็ดก่อแล้วครับพี่น้องอุ้ย ดอกกำลังงามเลย ครับ มีดอกใหญ่นำ กำลังขึ้นเป็นจีนะครับ นี่ดอกใหญ่ดอกงามพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงนะพี่น้อง มีเครื่องดอกนะครับ เอาได้อยู่ เป็นใน จีเห็ดก่อได้พี่น้อง เห็ดทานครับ ทานหอมพี่น้อง เห็ดก่อ จุ่มหนึ่งพี่น้อง งามๆครับ เห็ดก่อได้พี่น้องอีกจุ่มหนึ่ง อีกดอกหนึ่งนะครับ อีกจุ่มหนึ่งพี่น้องโอ้ยดอกนี้งามเลยครับ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดถ่านนะครับพี่น้อง ขาวๆอยู่เลยนะครับ อีกดอกหนึ่งครับ ถ่านเลือดเลยพี่น้อง นี่ นี่ครับ ถ่านเลือดขึ้นสีแดงเนาะเด้อ เห็ดถ่านเลือดนะครับ มองแล้วดอกพี่น้อง เห็ดก่อครับ เห็ดก่อพี่น้อง ดอกงามๆครับ มีสองดอกครับ พ้ออีกแล้วพี่น้องอุ้ยดอกกำลังงามๆเห็ดก่อนะครับ กำลังงามๆครับ ไปมาพาเบิ่งอีก นี่กำลังเป็นจุ่มเลยพี่น้อง โอ้ผู้นี้กะ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนนะครับ ดอกคู่พี่น้อง พี่ กำลังเป็นจีเลยครับ กำลังงามๆครับ ยังอีกดอกหนึ่งครับ ยังไม่ทันเบิด นี่ จุ่มหนึ่งครับ เห็ดหน้าแหล่ใหญ่พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ครับ เอา พ่อเห็ดผึ่งเหลืองพี่น้อง งามๆอีกแล้วนะครับ นี่ครับ อืมกำลังอ่อนๆเลยครับท้องให้เป็นสีขาวอยู่ นี่ เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง ดอกหนึ่ง มองแล้วดอกดิ ดอกเดียวโคโลครับ แต่ว่าดอกงามอยู่พี่น้อง พออีกแล้วดอกหนึ่งครับ <laughs> มองแล้วดอก เห็ดตะไคร้ดงพี่น้อง เอาล่ะครับผมพี่น้องนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของอีกคือเก่าพี่น้องนะครับมาเบิ่งผลงานของมื้อนี้กัน เครื่องตายอยู่พี่น้องนะครับ เห็ดผึ่งนกยุงนะครับเห็ดนาแลนาขาวเห็ดตะไคร้ดงนะครับ เห็ดกอ เห็ดผึ่งเหลืองพี่น้อง สองดอกงามๆนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แล้ว เสียงครึ้มมาจากที่ตกบ่ตกบ่ไหนพี่น้อง นี่นะครับ เห็ดกอก็ยังมีดอกงามอยู่ ดอกเทาก็มีนะครับ นี่เห็ดตะไคร้ดงสีเขียวๆนี่พี่น้อง นี่ นะครับก็ถือว่ามานเติบอยู่นะครับเห็ดท่านก็ได้แต่เป็นเห็ดท่านเลือดได้พี่น้องได้ ส่วนมากเป็นหมูบ่ใหญ่นะครับเห็ดท่านเลือดบ่คือเห็ดท่านสร้างนะครับ ได้อยู่ได้แกงอยู่ <laughs> เอาพี่น้องนะครับสำหรับพิกัดโคกนี่นะครับก็ นะครับบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับเนาะนะครับ จังใดกับคลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนนะครับคลิปไหนพาไปทางใดนะครับตามลุ้นตามเบิ่งน้ำกันอีกคือเก่าพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ